ใครจะขายของอ่ะแม่บอกว่าใครอยากไปพัทยาต้องขายของช่วยแม่
ทำไงบอกพี่พี่จิ้มจิ้มสิ ไหนบอกพี่พี่จิ้มจิ้ม
ไป นะจ๊ะเป็นราคาขายที่ไม่ได้กำไรอะลูกบอกพี่ๆเขากดตะกร้าเม็ดบอลลูนให้แม่นี่อันนี้คือเม็ดบอลลูน อันนี้คือเม็ดบอลลูนโอ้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  โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวแม่ลองตั้งข้างล่างดูอ่ะ
มีการไหวน้ำเด้ เพื่อน เพื่อน อืม
เอาป๊าป๊ามันดึงขึ้นยังไงเอานี่ ได้ไหม เอาชาไทยปักแล้วครับตะกร้าหนึ่งครับปักชาไทยแล้วครับตะกร้าหนึ่ง นะครับ ยืนยันออเดอร์ได้เลยจ้ะ แล้วลูกจะเอนไปทางนั้นทำไมไม่ทำเลย นั่งดีๆนั่งตรงๆ
มึงทำไรกันไง
โอ้ยน้องหน่อยเอ้ย ใครจะรับนะคะยืนยันออเดอร์ได้เลย ใครจะรับยืนยันออเดอร์ได้เลยหนูบอกเลยว่าสายสาวกที่แบบดื่ม drink กินเค็มกินรสจัดนะคะสาวกที่ดื่ม drink กินเค็มกินรสจัดกินแบบว่ากินดึกอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆเอาไฟเบอร์ไปติดบ้านไว้นะจ๊ะส่วนเม็ดบอลลูนคือสายดื่มสาย drink บอใบไม้บอแหวนบอม้าตัวนี้คือแก้ได้เลยส่วนอันนี้ก็คือจะคลี่ออกหมดแล้วไม่ปวดบิดไม่จูดระหว่างวันไม่ปวดบิดไม่จูดระหว่างวันใครเพิ่งเข้ามาเอางี้หนูขอเปิดโปรของขวัญปีใหม่ให้กับพี่ๆได้ไหม หนูขอเปิดโปรของขวัญปีใหม่ให้กับทุกคน ได้ไหมมีใครอยากได้ไฟเบอร์ราคาพิเศษกดหนึ่งมามีใครอยากได้ไฟเบอร์ราคาแบบของขวัญปีใหม่กดหนึ่งมาเร็วหนูจะเปิดของขวัญปีใหม่ให้นะคะวันนี้วันแรกของปีเราถือว่าเป็นการให้พี่ๆได้ไปลองใครที่เป็นลูกค้าใหม่ยังไม่เคยลองมาก่อนนะคะฮัลโหลขอโทษป๊าป๊าก่อน
ไปขอโทษป้าป้าก่อน
ขอโทษป๊าป๊าก่อน
ไปขอโทษป้าป้าเลย
เดินไปขอโทษป๊าป๊าเลย ขอโทษก่อนครับ
วางลงแล้วขอโทษครับก่อน
วางลงครับ วางลงก่อนแล้วขอโทษครับ
เราทำเบาๆทำเบาๆเองเนี่ย
ขอโทษป้าป้ายังไง
ขอโทษยังไงครับ
เราทำเบาๆเอง
เออขอโทษ
ขอวางลงก่อนทำดีๆขอโทษสติ
ขอโทษ นะ
ขอโทษป๊าป๊าก่อนเร็ว
ขอโทษไง
ขอโทษยังไงขอโทษยังไงบ้าบอก
นั่นน่ะขอโทษป้าป้าไง <laughs> ตายแล้ว
ตายบอ
ตายแล้วป้าป้า หนูมังเอาปากกด โอ้ยตาย
ลูกไปเอาโทรศัพท์มาจากไหน
เห็นไหมบอกจิ้มจิ้มแล้ว
โอเคครับเก่งมากครับจิ้มจิ้มจิ้มครับ
พูนพูนพูน
โอเคครับมันหมดแล้วครับผม เออ ยืนยันออเดอร์ครับ
นานนานครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คาโล
นานนานนาน
คาโลปล่อย อันเนี้ยไม่ได้เลย อ่ะลูกมาถืออันนี้ให้แม่เนี่ย
เออถือถือ
ถือแล้วก็บอกพี่ๆว่ากดตะกร้า
ถือไฟเบอร์เร็ว จิ้มจิ้มครับใช่ถือถือเลยครับ
ใช่ถือ ถือถือครับ โอ้ยบ่มีแห้งสิยืนแล้ว
ถือถือแล้วหันหันหันไปทางนี้ลูก
นี่แล้วก็บอกว่าพี่ๆกดอันนี้
อืม
ไม่รู้เลี้ยงรู้แล้วยัง
ใช่ เออพูดนะโอ้ โอ้ถือถือครับ จิ้มจิ้มบอกพี่พี่จิ้มจิ้มทีเนี้ยจิ้มจิ้มด้วย
ไม่รู้เลี้ยงรู้แล้วยัง
เออ ไหนบอกพี่พี่จิ้มโอ้สวัสดีโอ้ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับจิ้มจิ้มครับจิ้มจิ้ม
ขอบคุณครับบอกพี่ๆก่อน
บอกจิ้มจิ้มด้วยจิ้มจิ้ม
เออจิ้มนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับโอ้
ครับ โอ้เสื้อนี้ครับ
โอ้ ซื้ออันนี้เหรอลูกซื้อ
เออ คาโลอยากไปเที่ยวพัท้ยาครับ
โอ พูดนะโอ้ เก่งจังเลยครับโอ้
ใช่ครับคาโลอยากไปเที่ยวพัทยาครับ
โอ้โอ้โอ้ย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 
หนูอยากไปทะเลอีกใช่ไหม
คาโลอยากไปทะเลเหรอลูกฮะ อยากไปทะเลเหรอครับ เนี่ยพี่ๆบอกคาโลเก่งมากเลยเห็นไหม พี่บอกคาโลเก่งมาก